คืนวันปีใหม่ หนังเปิดมาที่รถของอาร์มกำลังคุยโทรศัพท์เพื่อขอโทษแปงแล้วก็กำลังที่จะวนรถกลับไปรับภาพก็ตัดมาที่นวลกับปูกำลังขับมอเตอร์ไซค์อยู่ก็เจอกับเจ๊ดาวที่เพิ่งเลิกงานตามผับเดินมาตัดหน้าทั้งคู่จึงวีนใส่กันเล็กน้อย แล้วก็แยกจากกันไป เมื่อเจ๊ดาวเดินมาถึงผับที่ใหม่ ก็เดินมาชนกับอาร์มแล้วเจ๊แกก็ลายไม่เบา เธอได้ฉกกระเป๋าตังค์ของอาร์มไปแล้ว แล้วอาร์มก็ถามว่า มาเที่ยวที่นี่บ่อยแล้วครับ เจ๊ก็ตอบกลับไปว่า มาบ้างอะไรบ้างเหงาๆน่ะ แล้วก็ถามกับอาร์มว่ามาคนเดียวเหรอ อาร์มก็บอกว่าเปล่าผมมากับแฟนน่ะ เจ๊จึงพูดลอยๆใส่อาร์มว่า โหเซ็ง แล้วก็จากกันไป แล้วตัวหนังก็ฉายมาให้เห็นว่า ปู่ที่ซ้อนรถมากับนวลในต้นเรื่องนั้น ก็แอบมาส่งยาให้กับกอง เมื่อถึงเวลาเขาดาวปีใหม่ แปงที่นั่งอยู่กับวงเหล้าเพื่อนๆของอาร์มอยู่ๆแปงก็ลุกออกจากอาร์มแล้วก็เดินหายไป ภาพก็ตัดกลับมาที่อาร์มที่ได้กลับมาที่ห้องคนเดียว ประตูที่ห้องของอาร์มก็เปิดออกอย่างแรง พร้อมกับไฟในห้องที่กระพริบรัวๆ อาร์มที่กำลังนอนแช่น้ำอยู่นั้นก็รู้สึกเหมือนมีคนจ้องมองเขาอยู่ แต่เมื่ออาร์มนอนไปอีกรอบ ขอบตรงอ่างก็ยุบลงไปเหมือนมีน้ำหนักของคนมายืนเหยียบอยู่ แต่อาร์มก็ไม่ได้รู้สึกอะไร จนอาร์มลืมตามาเปิดก๊อกน้ำจนจะปิดน้ำก็พบว่าน้ำนั้นปิดไม่ได้ อาร์มจึงลุกออกมา กับควันไอน้ำร้อนๆในห้องนั้นเต็มไปหมด แล้วไฟก็ดับลง พร้อมกับเจอผีมาเล่นงาน พร้อมๆกับมีภาพจากในผับผุดแทรกเข้ามาในหัว แล้วอาร์มก็ต้องสะดุ้งตื่นก็พบว่าตัวเองแค่ฝันไปเท่านั้น เมื่ออาร์มลุกมาเปิดทีวี ก็มีข่าวกำลังพูดถึงไฟที่ไหม้ผับจากเทศกาลปีใหม่ หนึ่งในผู้เสียชีวิตนั้นก็คือแปงแฟนสาวของอาร์ม ต่อมาที่งานศพแปง อาร์มก็เดินเข้ามาพังข้าวของ แล้วก็บอกว่ามันไม่จริง นี่ไม่ใช่ศพแปง อยู่ๆโทรศัพท์ของอาร์มก็มีสายเข้ามา และสายนั้นก็คือแปง อาร์มจึงเชื่อว่าแป้งยังมีชีวิตอยู่ เมื่ออาร์มกำลังจะกลับมาที่พักระหว่างขึ้นลิฟต์นั้น ก็นึกถึงภาพในอดีตที่คืนนั้นอาร์มทะเลาะกับแป้งว่า อาร์มจะมาดูวงไอ้โจ้เพื่อนของอาร์มเล่นวงดนตรีที่ผับ จนแป้งก็ได้โมโหอย่างมาก เพราะอีกหน่อยอาร์มจะไปอเมริกาและจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว เมื่ออาร์มเดินออกจากลิฟต์มา ก็เจอแป้ง ยืนไอเหมือนสำลักควันอยู่ อาร์มจึงพาแป้งกลับมาที่ห้อง และอาร์มก็พูดขึ้นมาดังๆว่า พี่บอกทุกคนแล้วว่าแป้งยังไม่ตาย แล้วก็ไม่มีใครเชื่อพี่เลย ระหว่างที่อาร์มกำลังรินน้ำให้แป้งกิน แป้งที่กำลังมีท่าทีสำลักควันอยู่ ตัวแป้งนั้นก็ลุกขึ้นเป็นไฟ แล้วก็ลุกหายไปครับ ต่อหน้าต่อตาอาร์ม ต่อมาอาร์มที่กำลังงงๆ ก็มายืนร้องไห้หน้ากระจก และนึกถึงช่วงเวลาที่แป้งเคยอยู่ด้วยกัน แล้วแป้งก็พูดว่า เราจะไม่ทิ้งกันใช่ไหม พร้อมกับอาร์มในปัจจุบันที่ร้องไห้ไปด้วย ต่อมาอาร์มได้ใช้ปืนจ่อมาที่หัวของตัวเอง พร้อมกับมีเสียงลั่นไกและภาพก็ตัดกลับมาวันคืนปีใหม่ครับ ตอนที่แป้งเดินออกมาจากอาร์ม แป้งได้มาร้องไห้คนเดียวที่ห้องน้ำพร้อมกับมีคนในกลุ่มเดินมาถามว่าเป็นอะไร แป้งก็บอกไปว่าทำไมแป้งรู้สึกเหมือนอยู่คนเดียวเลย แล้วในเวลาเดียวกันนั้นข้างในผับก็เกิดเหตุเพลิงลุกไหม้พร้อมกับอาร์มที่วิ่งหนีออกมากลับไม่พบแป้งอาร์มจึงจะกลับเข้าไปตามหาแป้งใหม่อีกรอบแต่ก็สายไปเสียแล้วเนื่องจากอาร์มนั้นฝ่าฝูงคนที่อัดแน่นเกินไปไม่ไหวทำให้แป้งไม่มีชีวิตรอดออกมาพร้อมกับอาร์มที่ยืนเห็นตัวเองตายไปแล้วพร้อมกับแป้งที่กำลังเรียกอาร์มอยู่ในเพลิงไฟภาพก็ตัดกลับมาที่อาร์มได้จ่อปืนยิงที่หัวตัวเองแล้วก็คืออาร์มกับแป้งนั้นได้ตายไปตั้งแต่เกิดเหตุเพลิงไหม้แล้วครับ และอาร์มก็ได้ออกมาเจอกับแป้งทั้งๆที่หัวอาร์มยังมีรอยกระสุนพรุนอยู่ที่หัวอยู่ภาพก็ตัดไปที่งานศพของแป้งตอนที่อาร์มนั้นไปโวยวายพังข้าวของที่งานศพ ก็คือวันนั้นไม่มีใครเห็นตัวอาร์มครับเห็นเพียงแต่ข้าวของกระจัดกระจายลงมา แล้วข่าวจากในจอทีวีก็เฉลยว่าพบศพของแป้งและอาร์มในเหตุเพลิงไหม้กระดูกของทั้งคู่ทับกันละเอียดเหมือนเป็นร่างเดียวกันอาร์มกับแป้งที่ตายไปแล้วก็ยืนกอดกันท่ามกลางความเสียใจของทั้งคู่ภาพก็ตัดมาที่ห้องขังแห่งหนึ่งซึ่งมีเจ้าหน้าที่กำลังนำศพที่ฆ่าตัวตายออกจากห้องขังนั้นพร้อมกับกล้องที่โดนตำรวจจับมานั่งดูด้วยความหดหู่ใจ แล้วตาลุงตำรวจที่นั่งข้างๆก็พูดขึ้นมาว่า ฆ่าตัวตายก็แค่นี้ความผิดไม่ได้แปลว่าจะชดใช้ความผิดได้หรอกนะแล้วลุงตำรวจคนนี้ก็ค่อยๆพากล้องเข้ามาที่ห้องขัง ที่เพิ่งเอาศพออกมานั่นแหละครับพร้อมกับมีกล้องวงจรปิดหน้าห้องขังพอดีบรรยากาศในห้องขังนั้นเงียบมากๆบวกกับเสียงน้ำหยดจากก๊อกทำให้บรรยากาศดูวังเวงน่าขนลุกที่สุดในระหว่างที่ก้องนอนนั้นก็ได้มีเสียงชายคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่า เสียใจเหรอที่ร้องไห้นะเสียใจเหรอ เมื่อกล้องหันกลับมาก็เห็นชายในห้องขังตรงข้ามนั่งอยู่ก้องจึงโล่งอกไป ก้องก็จึงตอบไปว่าเปล่า ชายคนนั้นจึงถามกลับมาว่าเปล่าคืออะไรไม่ได้ร้องไห้เหรอหรือไม่ได้เสียใจ แต่ก้องก็ไม่ได้ตอบอะไรแล้วก็ล้มตัวลงนอนต่อ แล้วก้องก็ฝันว่าเห็นตัวเองนั้นนอนตายไปในห้องขังนั้นแล้วแล้วก้องก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาพร้อมกับชายในห้องตรงข้ามถามมาว่า ฝันร้ายเหรออาจจะไม่ใช่แค่ความฝันก็ได้นะ ก้องก็ไม่ได้สนใจอะไรอีกครั้งแล้วก็ล้มตัวลงนอนต่อแต่ระหว่างที่นอนก็มีพระมาสวดสาดน้ำมนต์ให้ก้อง ก้องที่มองพระแบบมือลอยก็โดนลุงตำรวจเรียกสติกลับมาพร้อมกับพระองค์นั้นยืนอยู่หน้ากรงแล้วก็เริ่มสาดน้ำมนต์ให้แล้วท่านก็จากไปเมื่อก้องมองไปที่ห้องขังตรงข้ามก็กลับไม่พบชายปริศนาคนนั้นที่คุยด้วยเมื่อคืน แล้วปู่คนที่เคยส่งยาให้ก้องก็พาออนแฟนสาวของก้องมาเยี่ยมที่โรงพักออนก็บอกว่า เป็นไงบ้างได้นอนบ้างไหมออนโทรหาพี่ทั้งคืนเลย ก้องก็บอกว่าพี่ขอโทษนะ ออนก็บอกอีกว่าช่างมันเถอะแล้วก้องก็เล่าออนว่าเมื่อคืนมีคนฆ่าตัวตายในห้องขังที่ก้องนอนต่อมาก้องก็ต้องสะดุ้งตื่นอีกครั้งเมื่อมีเสียงของชายห้องตรงข้ามพูดว่าคิดอะไรอยู่ล่ะ ก้องก็ถามชายคนนั้นว่ากลางวันนายหายไปไหนมาชายคนนั้นก็ตอบไปว่าไปศาลเพิ่งมาตอนเย็นนี้ทำไมคิดว่าหายไปไหนล่ะ แล้วก็ถามอีกว่า เชื่อเรื่องผีไหม รู้ใช่ไหมว่าที่นี่มีคนตาย จริงๆแล้วที่ไหนมันก็มีคนตายทั้งนั้นแหละแต่ที่นี่มันไม่เหมือนที่อื่น ที่นี่บางคนมันก็ตายตั้งแต่ก่อนที่จะเข้ามาละ แล้วก็ยืนมองกล้องแบบนิ่งๆกล้องที่ก้มหน้าอยู่เมื่อเงยหน้าขึ้นมาอีกรอบชายคนนั้นก็ลงไปนอน เมื่อกล้องหันกลับมานอนบ้าง ในห้องขังของกล้องก็มีคนมานอนด้วยแล้ว พร้อมกับเสียงหายใจฟุดฟิด กล้องที่กำลังผวาด้านหลังอยู่นั้น ก็มีลิ้นที่ยาวมากๆมาเลยที่แก้มของกล้องจนสะดุ้งตื่นออกไป พร้อมกับไปล้างหน้าที่อ่าง และอยู่ๆอ่างนั้นก็มีผ้าสีแดงพันมือกล้องและดึงลงไปเกือบครึ่งตัว และในระหว่างนั้นชายปริศนาจากห้องตรงข้ามก็มองมาไม่เห็นกล้องเสียแล้ว มีเพียงแต่ห้องเปล่าๆแทน จนกล้องหลุดออกมาได้ หลังจากนั้นทีวีจากห้องวงจรปิดก็กลับดับไปราวกับไม่มีคนเฝ้าดู กล้องที่ยืนอยู่ในห้องขังนั้นก็เจอเข้ากับร่างผีผูกคอตายยืนอยู่ข้างหลัง พร้อมกับบรรยากาศในโรงพักนั้น ไม่มีตำรวจสักนายราวกับว่าไม่มีคนเฝ้าเวรเลยสักคน เมื่อกล้องรู้ตัวอีกที ผีตนนั้นก็มายืนอยู่ที่หน้าของกล้องแล้ว ภาพก็ตัดมืดไป ภาพก็ตัดกลับมาที่หน้าจอกล้องวงจรปิด ก็ค่อยๆเปิดขึ้นมา แล้วก็ฉายภาพในอดีตให้เห็นว่า กล้องนั้นได้ไปฆ่าข่มขืนสาวในชุดราตรีสีแดงมาก่อน พร้อมกับค่อยๆมีผ้าสีแดงมาคล้องคอกล้อง แล้วกล้องก็ได้ผูกคอตายในห้องขังนั้นไปกับลูกกรงพร้อมกับชายปริศนาที่นอนมองอยู่ ก็หันกลับไปนอนอีกฝั่งหนึ่งราวกับว่าไม่ได้คิดอะไร ภาพก็ตัดมาที่ห้องพัก นวลที่กำลังทำหน้าที่มาแนะนำและเปิดห้องพัก ก็เจอกับถั่วมาหาดำที่ห้อง ดำไม่อยู่ จึงได้ฝากนวลบอกดำไว้ว่าถั่วมาหา ต่อมาก็มีผู้หญิงที่ชื่อว่าจอยมาถามหาปูกับนวล นวลจึงพาไปหาปูที่ห้อง พร้อมทั้งกุญแจดอกเดียวที่ไขได้ทุกห้อง และนวลก็บอกกับจอยว่างงละสิ เมื่อจอยมาเจอปู นวลก็ต้องทำภาษามือบอก เนื่องจากปูนั้นเป็นคนใบ้และหูหนวก และชอบเปิดเพลงดังลั่นห้อง นวลก็บอกจอยว่า มันถามว่ามีอะไร จอยก็บอกว่า แล้วเขาขายอะไรล่ะ พร้อมก็บอกว่าแต่หนูยังไม่มีเงินหรอกนะเอารองเท้าจำนำไปก่อนได้ไหม แต่ปูกับจอยนั้นก็มองหน้ากันเหมือนกับถูกชะตากันมาก่อน นวลจึงขอตัวกลับไปกินส้มตำต่อ และปล่อยให้คุยกันเองสองคน ในระหว่างทางนวลก็ได้แวะด่าแฟนตัวเองที่ชื่อว่าหลิม เธอก็บ่นเกี่ยวกับเรื่องรถที่เธอผ่อนให้ไปเรื่อยๆว่าอย่าให้รู้ว่านะว่าพาสกอยที่ไหนมาขึ้น ภาพก็ตัดกลับมาที่จอยกับปูที่ได้มีความสัมพันธ์กันเสร็จ ปูที่เพิ่งออกมาจากห้องน้ำก็เห็นจอยกำลังคุยโทรศัพท์กับแม่เรื่องเงินเงินทองทอง แต่จอยก็มีท่าทางรู้สึกไม่ค่อยดีนะ ปูจึงมานอนตักพร้อมกับจอยที่กำลังนั่งร้องไห้ออกมา เช้าวันต่อมา เมื่อจอยตื่นมาก็เห็นว่า ปูไปข้างนอกยังไม่กลับมา เธอจึงหายาที่ปูซ่อนเอาไว้ จนจอยได้เจอยาที่ซ่อนไว้อยู่ในหินตู้ปลา เป็นจังหวะเดียวกับที่ปูไขห้องกลับเข้ามาพอดี แล้วก็เห็นข้าวของกระจัดกระจาย พร้อมกับจอยที่หนีไปแล้ว ทิ้งไว้เพียงขวดเปล่าที่จอยทิ้งเอาไว้ แต่ปูก็จับได้ว่าจอยนั้นยังซ่อนอยู่ในตู้เสื้อผ้า ปูจึงได้บีบคอจอยอย่างแรงเพื่อจะเอาถุงยานั้นออกมาจากปากจอย ก็พบว่าเหลือเพียงแต่ถุงเปล่า ปูจึงทั้งบีบคอและบีบจมูก เพื่อให้จอยนั้นขาดอากาศหายใจ แต่ปูก็ต้องปล่อยถอยออกมา เนื่องจากจอยนั้นมีอาการสำลักเลือดออกมาทางปาก แล้วก็ตายในที่สุด ปูจึงใช้ผ้าปูที่นอนห่อศพของจอยออกไปนอกห้อง และเอาศพนั้นไปใส่ทิ้งไว้ในแท่งน้ำบนดาดฟ้าของหอที่พักอยู่ เมื่อปูกลับมานอนที่ห้อง ก็มีหยดน้ำหยดมาที่หน้า เมื่อปูลืมตาขึ้นมาดูก็พบว่าตัวเองนั้นนอนตักจอยเป็นผีอยู่ เมื่อเขาสะดุ้งตื่นก็ไม่เห็นจอยแล้ว ต่อมาปูกำลังรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ตัวเองทำกำลังคิดไปเรื่อยๆ จนเจอกับผีของจอยมานั่งอยู่ข้างๆ แต่ปูกลับเห็นหน้าจอยเป็นคนธรรมดาจึงไม่ได้กลัว ทั้งคู่ก็มองหน้ากัน แล้วก็จูบกันในที่สุด ตัดภาพมาที่นวลกำลังล้างหน้าล้างตาจากปากก๊อกน้ำนั้นอย่างอร่อย แต่แล้วก็มีเส้นผมติดออกมาจากปากของเธอด้วย เมื่อเธอบ่นกับเจ๊ของตึกนี้ว่ามันมีเส้นผมออกมาจากก๊อกน้ำแต่ดูท่าทีของเจ๊แกก็ไม่เชื่อ แกก็บ่ายเบี่ยงไปว่าของนวลเองนั่นแหละ เส้นผมในห้องน้ำใครๆก็มีได้ หัดทำความสะอาดเองซะบ้างล่ะ จนทุกคนในหอพักนี้ก็ได้ใช้น้ำจากก๊อกนั้นมาทำสารพัดประโยชน์ ไม่ว่าจะอาบน้ำหุงข้าวหรือล้างหน้า โดยที่ไม่มีใครรู้ตัวเลยว่า น้ำที่ใช้นั้น มาจากแทงน้ำที่มีศพของจอย ที่ปู่เป็นคนเอาไปใส่ไว้ ต่อมาเมื่อปูสะดุ้งตื่นก็เจอกับผีจอยนอนนิ่งอยู่ข้างๆ เมื่อปูตกใจจนหนีออกมา ก็เจอกับนวล นวลที่แอบสังเกต เห็นเส้นผมที่ติดมือปูออกมา ก็ถามว่านี่ห้องเองก็มีเส้นผมเหมือนกันใช่ไหม ปูที่กระวนกระวายจึงปิดประตูและกลับเข้าห้องไป ต่อมาเมื่อนวลกำลังแปรงฟันบ้วนปาก เธอก็ต้องเจอเข้ากับชิ้นเนื้อหนังที่ติดปากออกมาด้วย แต่ก็ยังไม่ได้โวยวายอะไร ต่อมานวลก็ได้เอาน้ำเสียจากก๊อกนั้นในห้องของเธอ มาให้เจ๊เจ้าของตึกดม แต่เจ๊ก็บอกว่าก็ปกตินี่ แต่เมื่อนวลเอามาดมเองกลับรู้สึกว่าเหม็นมากๆ แล้วก็บอกว่าเจ๊ลองกินสิ แต่เจ๊ก็ดันกินหมดแก้วซะอย่างนั้น นวลที่นั่งมองก็บอกว่า เออ ยอมละ พร้อมกับเดินจากไป แล้วเจ๊ที่การเก็บอาการไว้ ก็เอาไม่อยู่ ก็มีอาการเหมือนกับจะอ้วกพุ่งออกมา แต่แล้วก็ไม่ได้อ้วกครับ แล้วก็กินไก่ต่อ ภาพก็ตัดมาที่ปู่กำลังเปิดก๊อกน้ำ น้ำกลับกลายเป็นสีน้ำเลือดออกมา จนทำให้ปู่นั้นไม่กล้าที่จะใช้น้ำต่อ แล้วก็มีน้ำสีเลือดไหลออกตามออกมาที่ห้องของปู และน้ำสีเลือดนั้นก็นำทางมาที่ตู้เสื้อผ้า แล้วตู้ก็เปิดออกเอง พร้อมกับมีผีของจอย ยื่นมือที่เน่าเปื่อยเล็บหลุดลุ่ยออกมา ในเวลาเดียวกันนั้น นวลก็ได้มาถามตุยเพื่อนของแฟนนวลว่าน้ำมีกลิ่นอะไรแปลกๆไหม ตุยก็บอกว่าไม่นี่ พร้อมกับดื่มให้ดู แต่ก็มีเล็บของจอยติดออกมาด้วย ทั้งหมดจึงพากันขึ้นมาดูที่แทงน้ำแต่อยู่ๆฝาแทงน้ำนั้นก็พุ่งขึ้นมาเองทำให้ทั้งหมดหนีกลับลงไป ต่อมาหลิมแฟนของนวลก็ย้ายของไปอยู่กับเพื่อน เพราะว่าอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว น้ำก็เน่า แถมนวลยังเอาเทปปิดทุกรูที่ต้องใช้น้ำ ต่อมาปูที่ไม่สบายใจก็มาเปิดฝาแทงน้ำดู ผีจอยที่อยู่ใต้น้ำก็ตื่นพอดี พร้อมกับนวลเดินมาเจอกับปูพอดี นวลจึงถามไปว่าขึ้นมาทำอะไรที่นี่ พร้อมกับเดินขึ้นไปเปิดดู ก็เห็นศพของจอย แล้วนวลก็ได้โดนปูผลักลงมา แล้วก็กดหัวนวลเพื่อที่จะให้จมน้ำไปอีกคน แต่ปูก็ต้องโดนผีจ้อยดึงลงไปแทนทำให้นวลนั้นลอยขึ้นมาได้ จนปูสิ้นลมไป เวลาต่อมาตำรวจก็มาถึงที่เกิดเหตุและนำศพของทั้งคู่ออกมา ภาพก็ตัดกลับมาที่เจ๊ดาวคนเดิม มายืนขายของกลางคืนอยู่ที่สวนสวนหนึ่ง แล้วก็มีหนักแน่นขี่มอไซค์พาถั่วเพื่อนสนิทมาซื้อตัวเจ๊ดาวไปกินตับ แล้วก็ถามว่าเท่าไหร่ เจ๊ดาวก็บอกไปว่า500หนักแน่นก็บอกไปว่าสองคนรวมแล้วมีอยู่350อะไปไหม แต่เจ๊ก็ยังยอมขึ้นรถไปหาโรงแรมต่อ แล้วก็มาเจอกับป้าคนหนึ่งเดินตัดหน้ารถ และป้าก็ถามว่ามาเช่าห้องกันเหรอจ๊ะ ทั้งสามจึงได้ห้อง VIP มาหนึ่งห้อง เมื่อเจ๊ดาวไล่ทั้งคู่ให้ไปอาบน้ำก็แอบจิกมือถือแบล็คเบอร์รี่มาหนึ่งเครื่องพร้อมหนี เมื่อออกมาก็ต้องเจอกับป้าเจ้าของม่านรูด ถามว่ามาทำอะไรหรอ เจ๊ก็บอกว่าแค่ออกมาสูบบุหรี่น่ะ ป้าจึงชวนเจ๊ดาวไปนั่งสูบบุหรี่ด้วยกัน ตัดภาพกลับมาที่หนักแน่นกับถั่วกำลังจะอาบน้ำกันอยู่ อยู่ๆหนักแน่นก็แต๋วแตกออกมาซะงั้น เลยโดนผลักออกมาเจอกับตุ๊กแกในห้องน้ำ ทั้งคู่ที่กลัวตุ๊กแกก็เผ่นออกมาจากห้องน้ำตัดกลับมาที่เจ๊ดาว ก็ถามกับป้าว่า อยู่คนเดียวไม่กลัวเหรอ ป้าที่อุ้มแมวอยู่ก็บอกว่า กลัวสิ ที่นี่มีผีตายโหงน่ะ วิญญาณก็จะวนเวียนอยู่ที่ที่เดิม ที่นี่มีผู้หญิงถูกฆ่าตาย เฮี้ยนซะด้วย และป้าก็หัวเราะ เจ๊ดาวก็บอกว่า งั้นกลับไปทำงานต่อดีกว่า เมื่อกลับมาที่ห้องสองคนนี้ก็นั่งรออยู่บนเตียงอยู่แล้ว หนักแน่นจะเห็นมือถือบีบีของตัวเองอยู่ในมือเจ๊ดาว เจ๊ดาวแกก็รีบวางคืนพร้อมขอตัวไปอาบน้ำก่อน แล้วอยู่ๆถั่วที่มาด้วย ก็ขอตัวออกไปรอข้างนอก แล้วก็บอกกับหนักแน่นว่า เสร็จแล้วบอกด้วยนะ เมื่อถั่วออกมานั่งรอกับป้าข้างนอก ถั่วก็เห็นแมวที่นอนแน่นิ่งไปแล้ว ก็ถามป้าว่า น้องแมวป้าเป็นอะไรล่ะ ป้าก็บอกไปว่า มันซนเลยฆ่ามันซะ เนี่ยดูสิ พร้อมกับเปิดผ้าคลุมแมวให้ดูศพ แล้วป้าก็บอกว่า เป็นไง เจอหรือยัง ผู้หญิงคนนั้นถูกปาดคอ เอ็นขาด ขาขาด ตายอยู่ในห้องนั้นไง ในเวลาเดียวกันนั้น หนักแน่นที่กำลังซ้อมท่าอยู่ ไฟในห้องก็ดับ พร้อมกับเจ๊ดาวแกงคานออกมาในห้องน้ำ เมื่อหนักแน่น ปิดหน้าหนีด้วยความกลัวเพราะคิดว่าเจ๊ดาวนั้นคือผี เจ๊ดาวแกเลยรีบค้นกระเป๋าตังค์เพื่อขโมยเงินของหนักแน่น จังหวะนั้น ถั่วก็รีบวิ่งเข้ามาพอดี และถั่วก็ได้เล่าเรื่องผีให้ทุกคนฟัง แล้วก็มองไปที่เจ๊ดาว เจ๊ดาวก็ทำท่าคานมาหาถั่วแล้วก็พูดว่า เออ ใช่ กูนี่แหละ คือผีตัวนั้น จนถั่วหนีมาเจอกับรอยเลือดบนเตียงทำให้ทั้งสามนั้นได้เจอกับผีตัวจริงเสียงจริง เป็นศพคลุมผ้าเด้งขึ้นมา ถั่วที่ดึงผ้าคลุมออกกลับเป็นศพของหนักแน่นแทน เจ๊ดาวก็งงครับ จึงหันไปหาหนักแน่น แต่ก็ไม่เห็นหนักแน่นเสียแล้ว พร้อมกับศพของหนักแน่น ค่อยๆคลานมาหา เมื่อเจ๊ดาวหลบเข้ามาอีกห้อง ภาพในห้องนั้นก็ฉายภาพในอดีตให้เห็นว่า หนักแน่นเคยพาถั่วมาที่นี่เพื่อจะมีอะไรกับถั่ว แต่ถั่วกลับไม่ยอมและฆ่าหนักแน่นทิ้ง แต่ในระหว่างนั้นป้าเจ้าของหอก็เข้ามาเห็นพอดี ถั่วที่จะเข้าวิ่งมาแทงป้า แต่ถั่วนั้นก็โดนป้าคนนี้แทงเข้าไปที่ถั่วก่อน พร้อมกับป้าหัวเราะและมองมาที่เจ๊ดาว สุดท้ายป้าคนนี้ก็คือคนที่ซ่อนศพทั้งคู่เอาไว้ที่นี่ จนเจ๊ดาววิ่งหนีออกมา ก็เจอกับศพของป้า ที่ด้านหลังมีมีดปักไว้อยู่ จนเจ๊ดาววิ่งออกมาที่ถนน ก็เจอกับหลิมและนวลขับมอเตอร์ไซค์ผ่านมาพอดี เจ๊ดาวแกจึงขอซ้อนรถติดไปด้วย และบอกให้ออกรถให้ไวที่สุด และระหว่างทางนั้น ทั้งสามก็โดน10 ล้อเสยไป แล้วหนังก็ได้จบลง